สวัสดีสมาชิกนะครับ มี Mazda ดีเซลมาฝาก 1 คันนะครับ กับ Mazda 2 Skyactiv นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2015 สภาพสวยเดิมโรงงานนะครับ เครื่องดีเซลโรงงานนะครับ คันนี้ชมเช็คดูรถได้เลยครับ สวยมากๆนะครับ เครื่องดีเซลนานๆจะมีมานะครับ ชุดแต่งรอบคัน แม็กสวยยางใหม่นะครับ นี่เลยครับ เป็นซีดาน 4 ประตูนะครับ Mazda 2 Skyactiv นะครับ ผ่อน 5,000 ต้นๆนะครับ ผ่อน 6 ปี 239,000 บาทนะครับ เครื่องดีเซลนะครับ ทนและก็ประหยัดแน่นอนครับ ชมเช็คได้ครับ ทดลองขับได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ นี่เครื่องดีเซลนานๆจะมีนะครับ ตัวหายากสำหรับ Mazda 2 นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบโทรเจรจามาเช็คมาชมได้เลยนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ สวยๆนะครับ คันนี้พวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็กนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสภาพดีชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย เครื่องดีเซลนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ใน YouTube มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับผมรีวิวคัดสภาพเพื่อการขายนะครับ รถได้สวยได้เดิมสภาพดีได้ประหยัดได้ทนทานใช้ง่ายนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน รถสวยสภาพสวยดีๆ แบบนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ มาชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ ปี 2015 ผ่อน 5,000 ต้นๆนะครับ 239,000 บาท เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ คันนี้ดีเซลเดิมๆโรงงานนะครับ 4 ประตู เช็คชมได้ทดลองขับได้ครับ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ชุดแต่งครบนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ รถสวยๆเดิมๆนี่นะครับ เดิมโรงงานหน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชน เครื่องก็เดิมมาจากโรงงานนะครับ เป็นดีเซลจากโรงงานนะครับ รถได้สวยได้ครบจบแน่นอนนะครับ หาเอาไปใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยๆสภาพดีๆ มาได้ครับ ทดลองขับได้เลยครับ รถคัดเช็คระบบมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ มาดูได้ทดลองขับได้ บริการจัดส่งทั่วไทยเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซล ย้ำอีกหลายรอบเลยนะครับ ปกติมันจะเป็นเบนซินนะครับ แต่คันนี้เป็นดีเซลนะครับ เป็น 4 ประตูซีดานนะครับที่เขาเรียกกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจาโทรสอบถามนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดเราเช็คให้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ผมเปิดช่องมาแล้ว 6 ปีนะครับ จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังคงหารถสวยๆมานำเสนอนะครับ มีทั้งรถมือ 2 รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่รถลานประมูล